สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการยิปซีโอ้ สิริกรอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว นะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ สวัสดีนะครับนะ ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับนะ แล้วก็ ตอบได้เพียงคนละหนึ่งข้อ นะใครจะถามเพิ่มอะไรเอาเก็บไว้ในใจนะครับเอาไว้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ไปเรื่อยๆนะค่อยๆถามวันละคำถามแทน นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เดี๋ยวดูให้นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ อย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ มาครับ มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม เข้ามากันได้ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เร็วซิ เร็วนี่ เร็วนี่มีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการเหมือนเดิม
เขาบอกว่าอันนี้เป็นกลิ่น
ยาสูบ
ออคิด
อ๋อกินเนยเหรอ
ไม่ใช่ ออคิดมันเป็น ชื่อดอกเออเป็นเป็นแปลว่าดอกกล้วยไม้อะ
เออ
ออคิดคือดอกกล้วยไม้นะ
มา อาจารย์โอ
อาจารย์ท็อปไม่ชอบกลิ่นน้ำหอม
อืม
อันนี้คือครีมทามืออะบำรุงมืออะมีกลิ่นหอมด้วย
มา
ซื้อกล่องสุ่มแล้วได้มา
คุ้มนะครับนะ ไม่ไม่สามารถโดนทรมานแล้วเออไม่สามารถมา
โอ้แต่เนี่ยดีมากเลยใช้ได้ทุกวันเลยแปลกมาก
นะ มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ เร็วแน่ฮะคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เอามานะค่อยๆถามมันเข้ามาไว้ก่อน เดี๋ยวจะตอบให้
เยอะยัง
เยอะแล้วไปอาจารย์โอตอบได้เลย
อืม สวัสดีนะคะ แชร์แล้วเมย์วันนี้จะถูกหวยลาวไหมจ๊ะ มาเต็มพื้นที่
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะ ว่าจะถูกหวยลาวไหม
ถูกหวยลาวไหม
ไม่ถูกครับไม่ถูกไพ่มันว่าไม่ถูก
อืม ดาบ
ไพ่เป็นดาบ
เครียด แชร์แล้วโอสามียังเก็บของของเราที่อยู่บ้านเขาอยู่หรือเปล่าคะ หรือว่าทิ้งไปหมดแล้วคะ เก็บหรือทิ้งเขาถาม
ก็เก็บไว้นะอืม
เก็บไว้ค่ะ
อืม
ฮาร์ดยี่สิบห้าโสด เมื่อไหร่จะมีคนเข้ามาแบบจริงจังสักทีครับ ดูสามวันนี้มีไหม
มันมีเข้ามาเรื่อยๆแต่คุณจะถูกใจใครเท่านั้นแหละนะ
มีนะสามวันนี้มีนะคะ
เออ
แบบรักแรกพบเลยนะ
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็วนะ คนละเก้าพันเก้าร้อย
เก้าสิบเก้าแชร์
เพียงเท่านั้น
มุกถ้าสารภาพรักเขารู้เขาจะรู้สึกยังไงคะ มุก
ว่าว่าตามหน้าไพ่นะ
มุกถ้าสารภาพรักเขาจะรู้
ดีมีเมตตามหานิยม
เขาจะรู้สึกว่าจริงจังนะคะ
อืม
รู้สึกว่าเราจริงจังกับเขา
ดีมีเมตตามหานิยมนะครับ
เมย์ขอบคุณค่ะอาจารย์
นะ เราดูตามหน้าไพ่ก็ว่าตามหน้าไพ่นะครับโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน
รู้สึกโอ้โหวันนี้ หลายๆคนดวงดีนะ
อืม
อืม
ท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธาน
ในเพจยิปซีโอสิริกรเนี่ย เพจอื่นดวงไม่ค่อยดีเลยแต่เพจนี้ดวงดี
อืม
เห็นคำว่าสดนะคะ ยังถามได้นะคะ ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วนะคะ ถามไม่ได้เป็นเทปย้อนหลังนะคะ
อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพัน เก้าสิบเก้าแชร์
อ่า กดติดตามเพจ กดติดตามไลฟ์สดนี้ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ แล้วก็ถามดวงค่ะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
อืม เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์ นะ เร็ว
หอมเนาะหอมไหม หอมปะ
อืมเออเออ เอออืม เร็วสิ เวลาเหลือน้อยแล้วดูเวลาดิ เดี๋ยวสักพักก็จะไปแล้ว โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิม
เหลืออีกหนึ่งนาทีแล้วนะคะ ใครอยากถามก็ถามนะคะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์ชื่อเล่นแชร์และชื่อเล่นคำถามค่ะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมตามนี้ครับเอาละเวลาของเราก็ใกล้จะหมดแล้ว โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ <coughs> ของเราเนี่ย ก็อีกสักพักก็จะไปทำรายการ เกี่ยวกับพวกคนมีองค์ องค์เทพเสริมดวง ท่านเนี่ยมีความสามารถ
อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละค่ะพูดเยอะเลย
นะ ในการตรวจองค์ตรวจเทพชั้นสูงได้
อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละค่ะตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ
เดี๋ยวดูเวลาดิ เวลาก็หมดลงแล้ว
สิบนาทีแล้วค่ะ
อืม